สวัสดีครับผม เจ๊อับดุลลอฮ์เจ๊สอเหาะปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยที่มอปัตตานีครับ ผลงานของผมก็จะเป็นในลักษณะผลงานศิลปะร่วมสมัยนะฮะในตัวงานผมเนี่ยจะมีเรื่องเรื่องราวของรายละเอียดความเป็น pattern ความเป็นลวดลายนะฮะจุดเริ่มต้นผมได้รับแรงบันดาลใจจากลวดลายของท้องถิ่นเช่นลวดลายเรือกอและและก็เทคนิควิธีการทำงานเราก็ได้แรงบันดาลใจจากเทคนิคการเขียนลายบาติกซึ่งนำมาสู่ความเป็นตัว identity ของงานของผมครับ ก็รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเพราะว่างานนี้ถือว่าเป็นงานที่ที่ใหญ่ในระดับประเทศนะครับเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเขาเขาเลือกเราในในการร่วมงานในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนความกังวลมันก็ตามมาเพราะว่า มันเป็นการทำงานที่แปลกใหม่สำหรับเราที่เราจะต้องไป collab กับคนอื่นนะฮะแต่ก็ตัวเองก็ดีใจก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดครับการที่ได้คู่กับคุณเอกนะครับซึ่งเป็นสถาปนิกที่มีชื่อเสียงอยู่ที่ทางภาคเหนือที่เชียงใหม่นะฮะผมผมก็ได้เห็นแนวทางการทำงานผมเห็นวิธีคิดเห็น สปิริตและก็เห็นปฏิภาณไหวพริบนะฮะในการทำงานในการแก้ไขโจทย์ที่ได้รับมานะฮะถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่ส่งผลมาให้กับผมด้วยนะฮะคุณเอกก็เป็นคนที่สนุกสนานนะฮะคุยแบบสนุกสนานเป็นกันเองมากๆเลยฮะซึ่งซึ่งผมดีใจมากนะฮะเราเราลูกคนทะเลแล้วก็ไปเจอคนภูเขาเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันบ้านเขาไม่มีทะเลบ้านเราก็ภูเขาไม่เหมือนกับเขามันมันเป็นการ collab กันที่ perfect มากๆนะฮะก็ต้องขอบคุณที่ที่เราได้รับโอกาสในการจับคู่ในการทำงานในครั้งนี้ครับ